สวัสดีครับ ก็มาต่อภาพทางเทคนิคนะครับ ก็ตื่นมาตอนเช้านะครับ เห็น Market Breadth ปุ๊บรู้เลยนะครับว่าผมเหนื่อยขึ้นแล้วนะครับ เพราะว่าเมื่อวานเนี้ยนะครับเราเราจะเห็นว่าตอนเมื่อวานที่เราคอมเมนต์ไปว่าตอนตลาดมันปรับตัวขึ้นเนี่ยเราเห็น New High อ่ะที่มันไม่ได้เร่งตัวขึ้นทำ New High นะครับ แต่ประเด็นก็คือว่าวันนี้นะครับมันพุ่งกลับขึ้นมา New High แล้วนะครับ ก็จะเห็นว่า กลับมา confirm อีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็เลยทำให้ตัว New High ขึ้นมาแถวประมาณ ห้าสิบเก้าจุดเจ็ดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ไอเรื่องของการพักตัวอาจจะเริ่มเริ่มมีความเริ่มอาจจะชะลอออกไปนิดนึงนะคือก่อนหน้านี้คือถ้าเกิดแบบ New High มันเริ่มไม่เพิ่มไม่เพิ่มอย่างเงี้ยนะครับ การพักตัวโอกาสมันก็จะ prop ในการพักตัวจะเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆ แต่ว่าเวลา New High มันเร่งตัวขึ้น prop ในการพักตัวมันก็ดูลดน้อยลงไปหน่อยนะครับ มาดูในกราฟราย สามสิบ นาทีดีกว่านะครับ สำหรับในกราฟราย สามสิบ นาทีเนี่ยก็เราก็ใช้กรอบกรอบเล็กแหละนะครับ ก็คือกรอบในกราฟราย สามสิบ นาทีนะครับ สำหรับกรอบในกราฟราย สามสิบ นาทีเนี่ยเราก็ทำเป็นกรอบตรงนี้ไว้นะครับ เป็นกรอบของ uptrend channel นะครับ เป็นกรอบของ uptrend channel อ่าอย่างเมื่อวานนี้นะครับ เมื่อวานนี้เนี่ยกรอบบนเนี่ยมันอยู่แถวนี้นะครับ ประมาณใกล้ๆตรง หนึ่งสี่เจ็ดศูนย์ ก็ทดสอบทดสอบเสร็จก็ออกข้างนะครับ แต่วันนี้นะครับกรอบบนเนี่ย มันก็ยกขึ้นนะครับไปใกล้ตรง หนึ่งสี่แปดศูนย์ นะครับ คือเรายังคิดว่ามันอาจจะยังมีการยื้อในกรอบของไซด์เวย์ตรงนี้ไปได้ก่อนนะครับ ก็คือ หนึ่งสี่แปดศูนย์ ก็เป็นกรอบบนอันใหม่นะครับ ส่วนกรอบล่างอ่ะมันเลยถูกขยับขึ้นมาที่ หนึ่งสี่ห้าศูนย์ นะครับ ก็กรอบเป็น sideway up อยู่นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเราดู เซ็ต ห้าสิบ Future เนี่ยผมคิดว่าตัวของ Future มันดูมีความเสี่ยงในการพักตัวมากกว่าตัวของ Set Index นะครับ เพราะ Set Index ตอนนี้ที่เราเราคิดว่า ตัวที่มันปรับตัวขึ้นเนี่ยนะครับ มันอาจจะเป็นพวกกลางพวกเล็กอะไรเงี้ยเข้ามาช่วยแบบ support กันเยอะขึ้น แต่ว่าหุ้นใหญ่นะครับในพวก เซ็ต ห้าสิบ ถ้าเกิดเราไปดูกราฟแต่ละตัว เราจะเริ่มเห็นว่ามันเริ่มจะตึงๆละนะครับ อย่างเมื่อวานเนี่ยเราเห็นว่าตัวกราฟที่มันตึงมากๆ อาร์ เอส ไอ เก้าสิบเนี่ยก็เริ่มจะพักนะครับ อย่าง True เนี่ยที่ขึ้นแบบไม่ค่อยหยุดเลยเมื่อวานนี้ก็เริ่มเห็นแรงแรงขายนะครับ ก็เลยทำให้ เซ็ต ห้าสิบ อ่ะเรายังคงกลยุทธ์เดิมแหละ ก็คิดว่าไม่ได้ปรับอะไรนะครับ ก็ เซ็ต ห้าสิบ เมื่อวานนี้เราก็ถือว่าโชคดีนะ เพราะว่าไอ้ไม้สองเรา short ได้ประมาณ เก้าแปดศูนย์ ก็คือเป็นเป็น high ของเมื่อวานนี้เลยนะครับ แต่ไม้แรกอ่ะก็ ยังติดอยู่ต่ำนะครับ ก็คือประมาณช่วง เก้าห้าเก้าเนี่ยนี่คือต้นทุนไม้แรกของเรานะครับ ก็คำแนะนำนะครับคือตอนนี้เราคงแบบแบ่งรอรอ take profit เป็นส่วนๆมากกว่าไอโซนเก้าห้าเก้าคงปล่อยไปก่อนคงทำอะไรไม่ได้นะครับแต่ที่ short มาเก้าแปดศูนย์เนี่ยเราอาจจะรอจังหวะถ้าเกิดมันมีถอยมาเนี่ยแถวประมาณเก้าหกเจ็ดก็จะมาปิดไอโซนบนก่อนนะครับก็พยายามนึกถึงไอตัว นึกถึงพยายามนึกถึงโซน trading ที่เราสอนไปตอน ตอนปีที่แล้วอ่ะนะครับก็คือเหมือนตอนเนี้ยนะครับคือเราติดไอ้เก้าห้าเก้าอยู่ข้างล่างถูกไหมครับอ่ะเราคงไม่คิดว่าจะ short แล้วก็แบบไอ้ short ไม้สองแล้วรอทีเดียวหรอกนะครับเราอาจจะรอเป็นประมาณนี้ว่าเรา short เก้าแปดศูนย์ไปทีนึงถูกไหมครับเรา short เก้าแปดสองไม้สองไปถ้าเกิดมันลงมาเนี่ย เก้าหกเจ็ดเราอาจจะปิดไปรอบนึงอ่ะแล้วมันขึ้นมาใหม่อย่างเงี้ยนะครับเราก็อาจจะแบบไป short ใหม่แล้วก็รอเล่นอีกทีนึงอย่างเงี้ยนะครับก็คือเราอาจจะใช้ไม้สองอ่ะเป็นการทำรอบในการช่วยตัวของไม้แรกนะครับก็ concept มันจะคล้ายๆกับตัวโซน trading ที่เราสอนไปใน ในปีที่แล้วนะแค่ตอนนี้อาจจะเปลี่ยนมาเป็นในฝั่งของการ short นะครับเพราะว่าปีที่แล้วมัน มันเป็นมันเป็นโซนต่ำถูกไหมครับที่เราสอนโซน trading ไปอ่ะ ดู SET fifty แล้วกันจะได้เห็นภาพใหญ่ นะครับ ตอนที่เราสอนโซน trading ไปช่วงมีนานะครับมีนาตรงเนี้ยมันคือโซนต่ำที่เราบอกว่าถ้าจะเล่นโซน trading อ่ะนะครับเล่นต้องเล่นฝั่ง long นะครับอย่าไปเล่นฝั่ง short นะครับตอนนั้นมันโซนต่ำแต่ตอนนี้มันมามันมาโซนสูงนะครับคือถ้าเกิดใครเอาโซน trading มาใช้อ่ะมันก็อาจจะใช้โซน trading ในในฝั่ง short ได้เหมือนกันแต่ในภาพรวมจริงผมก็ ไม่ได้แนะนำมากขนาดนั้นนะครับแต่ถามว่าพอหยิบมาใช้ได้ไหมมันก็พอหยิบมาใช้ได้นะครับ โอเคนะครับก็ตัว เซ็ต ห้าสิบ ก็ประมาณนี้นะครับมาดูที่ราคาทองคำนะครับเมื่อวานนี้ทองคำเนี่ยมีการเร่งตัวขึ้นมานะครับก็เมื่อวานที่ดึกๆน่าจะเห็นข่าวกันนะประมาณ สามสี่ ทุ่มเนี่ยที่บอกว่า เรื่องของ สหรัฐนะจะโจมตีอิหร่านหรือเปล่านะครับทองก็เร่งตัวขึ้นมาแต่จะเห็นว่าทองอ่ะมันก็ไม่ได้ขึ้นอะไรจนแบบเปลี่ยนแนวโน้มนะครับเพราะว่ามันก็ไม่สามารถเกิน ห้าพันหนึ่งร้อย ขึ้นไปได้ที่เราคุยกันว่าถ้าไม่เกิน ห้าพันหนึ่งร้อย เราคงมองไซด์เวย์ต่อเนื่องแต่จะเห็นว่าสินทรัพย์ที่มันตอบรับได้ดีอ่ะคือราคาน้ำมันนะครับน้ำมันเนี่ยถือว่า ขึ้นแรงเลยนะครับก็น้ำมันเราก็ยังมองเหมือนเดิมนะครับเพราะเรามองว่าสัญญาณบวกของน้ำมันนะมันสดใหม่นะครับเพราะว่ามี Golden Cross เกิดขึ้นมาตรงนี้ตอนนี้มันถอยลงมาถ้าไม่ต่ำกว่าเส้นสองร้อยเราก็มองเป็นการย่อเพื่อขึ้นสำหรับราคาน้ำมันนะครับดังนั้นช่วงนี้เราก็ยังมองเหมือนเดิมคือเรา bullish กับราคาน้ำมันมากกว่าที่จะ bullish กับตัวของราคาทองคำนะครับ ส่วนค่าเงินบาทก็ยังไม่ไปไหนนะครับถ้าเปิดลองไว้แถวสามสิบเอ็ดบาทก็ถือต่อนะครับก็ไปรอขาย สามสิบเอ็ดจุดเจ็ด สามสิบเอ็ดจุดแปด เหมือนเดิมนะครับก็ไม่ได้มีอะไรอัปเดตมากในตัวค่าเงินบาทเพราะว่าค่อนข้างจะนิ่งนะครับ ดู sector นิดนึงไหมนะครับสำหรับตัวของ sector rotation เนี่ยเราอาจจะเห็นภาพ ที่มี sector เนี่ยก็วิ่งเข้ามา leading เรื่อยๆนะครับก็อาจจะเป็นตัว property นะครับที่เตรียมเข้ามาในโซนของ leading แต่ว่าช่วงนี้เราไม่ได้ใช้ตัวของ sector rotation เนี่ยในการกำหนดกลยุทธ์เข้าซื้อเพราะว่า sector ที่เข้ามา leading เนี่ยค่อนข้างจะเข้ามาช้ากว่าหุ้นที่มันเบรกขึ้นไปแล้วนะครับ ส่วน sector ที่ดูแบบอาจจะตึงๆระวังนิดนึงอาจจะดู ไอ ซี ที นะเห็นไหมครับ ไอ ซี ที คือ leading เนี่ย อาจจะพักมา weakening นะครับอาจจะโดน take profit ได้วันนี้เราลองดูกราฟ ไอ ซี ที กันสองตัวแล้วกันก็คือ Advance เนี่ยนะครับ Advance นี่ราคาก็ลอยเยอะเห็นไหมครับราคาก็ลอยเยอะมาก แล้วก็ตัว อาร์ เอส ไอ ก็ เกิดสัญญาณ bearish divergence มาสักระยะหนึ่งแล้วล่ะแล้วตอนนี้ sector rotation มันเริ่มหลุดจาก leading ละดังนั้น Advance ก็ระวังการการพักหน่อยนะครับส่วน True เนี่ยก็ เมื่อวานนี้ก็เริ่มเห็น candlestick ที่เริ่มเป็นการกลับตัวหน่อยละนะครับคือเมื่อวานเนี่ยเปิดสูงเห็นไหมเปิด สิบสี่จุดหนึ่ง เลยนะครับแต่ลงมาปิดต่ำก็เลยเป็น เริ่มเป็น candle สีแดงที่โซนด้านบนเนี่ยก็มีโอกาสจะจะพักเหมือนกันแต่ถ้าเกิดถามผมว่าตัวไหนมีความเสี่ยงต่อการพักได้แรงกว่าผมดูอาจจะดูเป็น Advance มากกว่าเพราะว่าตัวของ True เนี่ยเราจะเห็นว่าการขึ้นมารอบนี้เนี่ย มันมันไม่ได้มี bearish divergence กดนะครับแต่ตัว Advance เนี่ยแต่ตัว Advance เราจะเห็นว่า Advance เนี่ยมันมี bearish divergence กดอยู่ดังนั้นถ้า มองมองลงอ่ะนะครับตัว Advance อาจจะย่อได้ได้ลึกกว่าตัวของ True นะครับ โอเคก็ไปที่หุ้นแนะนำนะครับคือตอนนี้ก็ ยิ่งผ่านไปแต่ละวันนะครับมันยิ่งหาหุ้นเนี่ย ยากขึ้นมาเรื่อยๆนะครับมันก็ต้องแบบหาแบบ pattern เล็ก pattern น้อยนะครับมามาแนะนำนะครับคือสังเกตว่าปกติเราไม่ค่อยจะแนะนำพวกแบบ pattern แบบเบรกแบบกรอบเล็กๆหรอกนะครับอันนี้กรอบเล็กมากเห็นไหมครับกรอบแค่ประมาณ สี่ห้า วันปกติเราจะแนะนำ pattern สามเหลี่ยมเงี้ยฟอร์มเป็นเดือนนะครับ invert head and shoulder ฟอร์มแบบเดือนสองเดือนสามเดือนขึ้นไปเนี่ยนะครับแต่ตอนนี้มันหา pattern อย่างนั้นไม่ได้แล้วนะครับมันต้องแบบ เอา pattern เล็กๆไปก่อนนะครับก็อย่าง SISB อ่ะมันเป็น กรอบ sideway เนี่ย สิบเอ็ดจุดสี่ นะถึง สิบสอง บาทเป็นกรอบเล็กๆแล้วก็มีการเบรกกรอบเล็กขึ้นมาก็ยังต่ำกว่าเส้นสองร้อยอยู่ก็อาจจะมองว่าอาจจะขึ้นได้ขาหนึ่งนะครับแนวรับ สิบสอง บาท stop loss ถ้าต่ำกว่า สิบเอ็ดจุดหก เป้าหมายคือ สิบสองจุดหก แล้วก็ สิบสองจุดเก้า นะครับ ตัวถัดมานะครับก็เป็น TASCO นะครับก็เราก็ยังมองว่าราคามันยังห่าง เส้นสองร้อยแบบไม่เยอะนะครับคือตอนนี้เราอาจจะกังวลในหุ้นที่มันห่างเส้นสองร้อยแบบเยอะๆนะครับก็เลยพยายามให้สะสมพวกตัวที่แบบไม่ไกลเส้นสองร้อยมากนะครับก็แนวรับแถวประมาณช่วง สิบสี่จุดห้า เนี่ยแหละนะครับ stop loss ถ้าต่ำกว่า สิบสี่จุดหนึ่ง ส่วนเป้าหมายก็ high ก่อนหน้านะครับก็แถว สิบห้าจุดสาม แล้วก็ สิบห้าจุดเจ็ด สำหรับตัวของ TASCO นะครับ ถัดไปก็เป็น MTC นะครับ คือถ้าถามผมว่าตอนนี้กลุ่มพวกแบงก์กับ Finance ชอบอะไรมากกว่ากัน ผมอาจจะชอบตัวของกลุ่ม Finance มากกว่าแบงก์นะครับ เพราะว่ากลุ่มแบงก์หลาย ๆ ตัวมันมันชนกรอบบนแล้วไม่รู้จะเล่นยังไงนะครับ สมมุติเราดูเนี่ยผมให้ดูกลุ่มแบงก์แล้วกันว่า สมมุติเราดู K-Bank อย่างเงี้ยนะครับ K-Bank อ่ะแนวโน้มขาขึ้นแน่นอนแหละนะครับ แต่ตรงนี้เราเห็นว่า มันก็ชนกรอบบนของ Uptrend Channel ไปแล้วนะครับหรือว่า เอส ซี บี อะไรอย่างเงี้ยนะครับ เอส ซี บี ก็เป็นขาขึ้น แต่ว่าตอนนี้มันก็ ชนใกล้ๆเนี่ยชนแถวกรอบบนแล้วล่ะของ Uptrend Channel ไปแล้วนะครับ ก็เลยกลุ่มแบงก์อ่ะมันมัน follow อะไรเงี้ยไม่ได้แล้วนะครับ แต่กลุ่ม Finance น่ะมันยังพอหาตัวที่แบบเล่นได้อยู่นะครับ อย่างตัวของสวัสดิ์ก่อนหน้านี้จะเป็น เป็นตัวหลักที่เราเล่น เพราะว่าตอนนั้นเบรกเส้น สองร้อย วันมาแล้วมีย่อมาทีนึง แต่ตอนนี้สวัสดิ์ก็ตามไม่ได้แล้วนะครับ เพราะว่าเริ่มมา overbought แล้ว แต่ผมมองว่า MTC เนี่ยจำสวัสดิ์ไว้ก่อนนะครับ สวัสดิ์อ่ะมันมันวิ่งห่างจากเส้น สองร้อย ไปเยอะแล้วนะครับ ส่วน MTC อ่ะเราจะเห็นว่าราคาเนี่ย มันก็ยังไม่ได้ห่างจากเส้น สองร้อย ขึ้นมาเยอะนะครับ มันก็อ่าก็อยู่ใกล้เส้น สองร้อย อยู่ แล้วมีการถอยมาแล้วมันไม่หลุดนะครับ พวกนี้มันก็ยังเป็นการย่อเพื่อขึ้นได้อยู่สำหรับ MTC แนวรับ สามสิบแปดจุดห้า นะครับ stop loss ถ้าต่ำกว่า สามสิบเจ็ดจุดห้า เป้าหมาย สี่สิบเอ็ด แล้วก็ สี่สิบสองจุดเจ็ดห้า สำหรับ MTC โอเค มาดูหุ้นนอกเซ็ตร้อยกันนะครับ คือหุ้นนอกเซ็ตร้อยช่วงนี้อาจจะหาหุ้นง่ายกว่าด้วยซ้ำนะครับ ก็เป็นการ break out นะครับ ก็ตัวแรกคือ NSL อ่าตัวนี้เบรกแบบมี gap เลยนะครับ แล้วจะเห็นว่ามันเป็น sideway ก่อน แล้วมันมี gap break ขึ้นไปเนี่ยทำให้เรามองว่าอาจจะเป็น break away gap ก็ได้ ถ้ามันเป็น break away แปลว่าเรา follow ตามได้นะครับ ก็ จุด stop loss ก็คือ gap แหละ เพราะว่าเราคิดว่าตรงนี้มัน break away ได้ ใช้ ยี่สิบสี่จุดหก เป็น stop loss ไป ส่วนแนวรับก็ ยี่สิบห้า นะครับ เป้าหมาย ยี่สิบหกจุดห้า แล้วก็ ยี่สิบแปด ที่เป็นเส้น สองร้อย สำหรับ NSL ตัวถัดมานะครับจะเป็นตัวของ PROEN นะครับ ก็จะเป็นหุ้นที่ break pattern เหมือนกันนะครับ คือเราจะมองเป็น pattern สามเหลี่ยมก็ได้นะครับเนี่ยจะมองเป็น pattern สามเหลี่ยมก็ได้ หรือจะมองเป็นเบรกเส้น สองร้อย วันก็ได้ได้หมดนะครับ ก็ทะลุขึ้นมาเนี่ยเราก็มองแนวต้านถัดไป หนึ่งจุดสามเจ็ด แล้วก็ หนึ่งจุดสี่เจ็ด แนวรับก็ หนึ่งจุดสองเจ็ด นะครับ stop loss ถ้าเกิดต่ำกว่า หนึ่งจุดสองศูนย์ สำหรับ PROEN นะครับ แล้วก็ปิดด้วย MPC นะครับ ก็จะเห็นว่า ไอ้หุ้นในเซ็ตร้อยไม่ค่อยจะมีตัวเบรกแล้วล่ะนะครับ จะเห็นว่าตัวที่มันเบรกมันอยู่หุ้นนอกเซ็ตร้อยหมดเลยนะครับ เป็นตัวของ MPC ก็ เบรกเส้น สองร้อย วันขึ้นมาได้นะครับ รอบนี้ราคาปิดเบรกด้วยนะครับ คือก่อนหน้านี้เนี่ย เราจะเห็นว่า ตอนขึ้นเนี่ย ขึ้นแค่ระหว่างชั่วโมงการซื้อขายราคาปิดไม่เคยเบรกเลย แต่แท่งนี้นะครับราคาปิดก็ break out ขึ้นไปละทำให้ MPC มีโอกาสจะเร่งตัวขึ้น แนวต้าน ศูนย์จุดเก้าหก แล้วก็ หนึ่ง บาท แนวรับ ศูนย์จุดเก้า นะครับ stop loss ถ้าเกิดต่ำกว่า ศูนย์จุดแปดเจ็ด สำหรับตัวของ MPC โอเคนะครับเดี๋ยวถัดมาก็ไปที่คำถามนะครับ สำหรับคำถามตัวแรกนะครับเป็นตัวของ อ่ะไทยนะครับ การบินไทยจะไปถึงสิบบาทไหมนะครับผมว่าก็ ไม่ไม่น่าถึงนะครับเพราะว่าเส้นสองร้อยก็ยังไม่ผ่านเลยนะเต็มที่คงได้ประมาณ เจ็ดจุดแปด ไปก่อนสำหรับตัวของการบินไทยนะครับตัวของ เอส เอ็ม โอ นะครับ เอส เอ็ม โอ ก็ เริ่มฟื้นมานะครับแต่ก็ยังถือว่า ดูยากอยู่เหมือนกันเพราะว่าเป็นหุ้นใหม่นะครับ ไอ พี โอ มา แถวช่วงปีที่แล้วนะครับ เราจะอาจจะเห็นว่ามี pattern สามเหลี่ยมเบรกขึ้นมาแถวนี้นะครับสิ่งที่เรามองได้คือมันเบรกมาสักสักระยะหนึ่งแล้วนะครับดังนั้นก็คงไม่ใช่จังหวะในการไล่อยู่แล้วนะครับแนวรับเนี่ยประมาณ สามจุดเจ็ดสี่ ส่วนแนวต้านเนี่ยก็คือ gap ด้านบนที่ สามจุดเก้าสอง สำหรับ อ่า เอส เอ็ม โอ นะครับส่วนตัวของ กัฟ นะครับ กัฟ ก็เริ่มเริ่มโดนแรงขายนะครับเพราะว่า มันก็ overbought เยอะแหละนะครับ กัฟ นี่คือ อาร์ เอส ไอ เก้าสิบเอ็ด นะครับผมคิดว่าราคามันก็ห่างไปเยอะนะครับก็อาจจะมีการย่อตัวลงมาอีกนะครับอาจจะลงมาแถวประมาณห้าสิบแปดบวกลบตรงนี้สำหรับตัวของกราฟก็มองแนวรับย่อยตรงนี้ไปก่อนคืออย่าเพิ่งไปมองเส้นยี่สิบนะครับเส้นยี่สิบผมว่าไม่ไม่น่าถึงหรอกหุ้นมันแข็งขนาดนี้นะครับมันอาจจะแค่ประมาณสักห้าสิบแปดประมาณนั้นสำหรับตัวของกราฟนะครับ ส่วน เอ วี นะครับ เอ วี ก็เป็นหุ้นที่เราอ่ะลุ้นตัวของ Golden Cross นะครับเส้นยี่สิบกับเส้นสองร้อยก็ใกล้เข้ามาเรื่อยๆแล้วนะครับใกล้เข้ามาเรื่อยๆแล้วสำหรับตัวของ เอ วี ก็อ่าก็แนวรับประมาณ หนึ่งจุดสามสอง แถวนี้นะครับถ้าเกิดต่ำกว่า หนึ่งจุดสองแปด ก็ stop นะครับส่วนเป้าหมายก็แถว หนึ่งจุดสี่ สำหรับ เอ วี นะครับ อ่ะมาดูตัวของ Google บ้างนะครับตัว อ่า Google เนี่ยดูตัวของ แปดสิบ แล้วกันนะครับก็ Google จริงก็ลงมาแถวแถวแนวรับเหมือนกันนะครับเนี่ยแถวประมาณใกล้ๆตรง สี่จุดเจ็ด เนี่ยนะครับ สี่จุดเจ็ดสี่ สี่จุดหก อะไรเงี้ยนะครับตรงนี้ก็เริ่มเป็นเริ่มเป็นแนวรับแล้วนะครับก็มีโอกาสจะเกิดรอบ rebound นะครับแนวต้านถัดไปก็ ห้าจุดหนึ่ง จริงๆตอนนี้การว่าหุ้นใหญ่ของตัวสหรัฐเนี่ยหลายๆตัวมันลงมาที่โซนของแนวรับนะครับก็คือสมมุติเราไปดูพวก อ่า Microsoft อะไรเงี้ยนะครับ ตัว Microsoft เนี่ยจริงๆก็แถวเนี้ยก็เป็นโซนแนวรับแล้วเหมือนกันนะครับถ้าไปดู underlying จะเห็นเลยตรงนี้เป็น gap นะครับแล้วก็เมื่อวานเนี่ยจริงๆผมเริ่มหาตัวหุ้นไทยอ่ะ อ่าเขียนไม่ได้นะผมเริ่มเมื่อวานเห็นผมเริ่มออกเขียน Amazon ไปว่า Amazon ก็ลงมาลงมาลึกนะครับก็ถ้าเกิดไปดู underlying ก็ลงมาใกล้ gap แล้ว อาร์ เอส ไอ ก็เริ่มฟื้นตัวเราก็เลยมองว่า Amazon ก็มีโอกาสจะเกิด technical rebound เหมือนกันก็อาจจะไปแถวประมาณ หนึ่งจุด หกสี่ หนึ่งจุดหกเจ็ด ได้สำหรับตัว Amazon นะครับ ไปตัว เอส เอส พี นะครับเสริมสร้าง power นะครับก็ ก็เป็นหุ้นนอกเซ็ตร้อยแหละนะครับก็มีการ break out แต่ว่า การเบรกของมันก็ถือว่าไม่ได้น่าตื่นเต้นมากนะครับเพราะตอนนี้มันมีการเบรกสองแบบเบรกมี pattern กับเบรกแบบไม่มี pattern นะครับซึ่ง เอส เอส พี เนี่ยเบรกแบบไม่มี pattern นะครับดังนั้นการขึ้นเนี่ยก็อาจจะไม่ได้แรงนะครับก็อาจจะแค่เป็นการขึ้นแบบพยายามเปลี่ยนกรอบก็คือแนวต้านเดิมมันคือ สามจุดสองหก ดังนั้น สามจุดสองหก จะเปลี่ยนมาเป็นแนวรับแล้วก็แนวต้านใหม่ก็จะขึ้นมาตรงนี้แทนประมาณช่วง สามจุดสี่ สำหรับ เอส เอส พี นะครับ มาที่ G-Able นะครับ G-Able ก็ยังขึ้นต่อนะครับก็ ยัง sideway up ขึ้นไปแหละนะครับก็ โซนตัวของแนวต้านเนี่ยถัดไปเนี่ยผมว่า G-Able ถ้ามันทะลุผ่านตรง สามจุดเจ็ดสี่ ขึ้นไปได้เนี่ยนะครับก็อาจจะขึ้นไปแถวประมาณใกล้ๆตรง สามจุดเก้า ถึงใกล้ๆ สี่ บาทสำหรับ G-Able นะครับอาจจะเหมาะคนที่มีอยู่แล้วนะครับ ทีเฟกไม่ใช้ไม้สามนะเพราะเราเตรียมมาแค่สองไม้นะครับก็ตามแผนไปก่อนนะครับไม้สามยังไม่ต้องใช้นะครับ มาดูที่ตัวของเหมยตัวหนึ่งเก้านะครับ ก็เหมยตัวหนึ่งเก้าก็ลงมาลงมาแรงแหละนะครับตอนนี้ก็อยู่ในเขตของ oversold นะครับอยู่ในเขตของ oversold แต่ว่าเราจะดูถ้าเราดูรอบที่แล้วอ่ะเราดู อาร์ เอส ไอ รอบที่แล้วมัน oversold อย่างเงี้ยมันก็ oversold สักระยะหนึ่งนะครับตรงนี้มันก็เพิ่ง oversold มา อาจจะมองเป็นกลางๆมากกว่าจริงมองว่ายังไม่ oversold มานานพอนะครั้งที่แล้วเนี่ยมันจะ oversold จนเราเห็นว่ามันมี bullish divergence อย่างเงี้ยแล้วเราค่อยเล่นนะครับตรงนี้มัน oversold แต่ว่า divergence ยังไม่ชัดผมเลยคิดว่ารอแป๊บหนึ่งให้มันมีสัญญาณ divergence ก่อนแล้วค่อยเล่นสำหรับตัวของเหมยตวนนะครับ Rabbit นะครับ Rabbit เราก็คุยไปแล้วนะครับว่าตัวของเส้นสองร้อยเบรกขึ้นมาได้ก็ต้องมองเป็นการกลับตัวแหละนะครับแนวต้านก็ ศูนย์จุดสี่สอง นะครับเป็นแนวต้านย่อยถัดไปสำหรับตัวของ Rabbit ส่วน ไอ ที ซี นะ ไอ ที ซี ก็ค่อยๆไต่ระดับ ขึ้นมานะครับเราก็อาจจะมองเป็น Sideway up แหละสำหรับ ไอ ที ซี ตีกรอบไปนะครับ ช่วงนี้ตัวไหนตีกรอบได้ก็ตีกรอบไว้นะครับว่า Sideway up แล้วตรงไหนเป็นแนวรับแนวต้านนะครับแนวต้านเนี่ย สิบแปดจุดเจ็ด ส่วนแนวรับอ่ะ สิบเจ็ด นะครับก็ยังถือว่าห่างแนวรับอยู่สำหรับตัวของ ไอ ที ซี ส่วน เจ เอ็ม ที น่ารับไหมคงคงไม่ได้น่ารับนะครับเพราะว่า เจ เอ็ม ที อ่ะนะครับก็ตอนที่เราคุยใน Technical Talk อ่ะคือตรงนี้เลยนะครับที่มันเป็น invert head and shoulder break out นะครับเนี่ยแถวประมาณ เก้า บาทปลายๆเนี่ยนะครับ break out นะตรงนี้มันขึ้นมา สิบเอ็ด บาทกว่าละมันก็คงไม่ใช่จุดรับแล้วล่ะนะครับแต่จะไปหวังว่าลงมาเก้า เก้า บาทกว่าคงไม่ไหวนะครับอาจจะตรงนี้แนวรับมันอยู่ที่เส้นสองร้อยประมาณช่วง สิบจุดสอง สำหรับ เจ เอ็ม ที นะครับ ส่วน ซี พี โอ นะครับ ซี พี โอ ก็จังหวะที่มันไม่ขึ้นเนี่ยก็ไม่ขึ้นเลยนะแต่จังหวะเบรกขึ้นมาปุ๊บเนี่ยก็ ขึ้นได้แรงเลยนะครับก็ ซี พี โอ เราเคยคุยใน pattern นี้นะครับ invert head and shoulder ไปนะครับ แต่ตอนนี้นะครับแต่ตอนนี้ overbought มากแล้วนะครับ แถวห้าสิบสามเนี่ยต้องรอดูละนะครับแถวห้าสิบสามต้องรอดูละว่าถ้าเกิดขึ้นไปชนห้าสิบสามเกิด candle กลับตัวปุ๊บเนี่ยนะครับผมว่าต้องขายก่อนนะครับแต่ก็ช่วงนี้เหมือนเดิมนะครับคืออย่าขายหมดนะครับคือเวลาขายพวกหุ้นนี่มันแข็งอ่ะขายแค่ ครึ่งเดียวหรือหนึ่งในสามพอนะครับคือแค่ปรับรอบบ้างเฉยๆนะครับแต่ไม่ต้องขายหมดเพราะว่าหลายๆตัวเราได้แบบเราได้คอแบบมาดีอ่ะนะครับคือสมมติเราได้จากโซนต่ำๆมาเนี่ยเราทนมาตั้งนานเนี่ยแล้วมันเบรกขึ้นมาเนี่ยนะครับขายหมดเลยก็เสียดายนะครับงั้นก็ขายแค่บางส่วนพอสำหรับตัวของ ซี พี โอ นะครับ อ่า True เราคิดว่าน่า take profit นะครับเพราะเมื่อวานเริ่มเห็นการกลับตัวแล้วนะครับ ส่วน Plan B นะครับ Plan B ผมว่า น่าจะ pull back นะครับเส้นยี่สิบอ่ะตามไม่ทันหรอกนะครับเส้นยี่สิบห่างมากอาจจะถอยกลับมาที่ สี่จุดห้า อีกทีหนึ่งสำหรับตัวของ Plan B ถ้า ถอยลงมาถึงจะเล่นได้นะครับ อ่ะ M นะครับ เอ็ม เค Restaurant เมื่อวานเบรกเส้นสองร้อยวัน ขึ้นมานะครับ เอ่อแต่ก็ไม่ผมก็ไม่บูลลิชขนาดแบบต้องรีบไปไล่หรอกนะครับเพราะว่าเส้นยี่สิบอ่ะมันก็ห่างเส้นสองร้อยเยอะนะครับดังนั้นผมคิดว่าเดี๋ยวมันก็ถอยกลับมาแถวโซนยี่สิบสองแหละสำหรับ M นะครับก็รอรับยี่สิบสองส่วนแนวต้านก็ ยี่สิบสามจุดห้า สำหรับ M นะครับ ส่วน เอ ดับเบิลยู ซี นี้ผมไม่ตามไม่รู้ว่าตามยังไงแล้วนะครับเพราะว่าตัวนี้เราคุยไปตอนเบรกเส้นสองร้อยตรงนี้มัน ขึ้นไปเยอะแล้วนะครับก็คงรอย่อได้อย่างเดียวแหละนะครับ ถ้าเกิดใครจะซื้อก็คงแบบรอ up trend ไปซึ่งห่างนะครับประมาณใกล้ๆ สองจุดห้า นู่นเลยสำหรับ เอ ดับเบิลยู ซี แนวต้านก็แถวประมาณ สองจุดเจ็ด สองจุดแปด นะครับ ส่วน เค ซี อี นะ เค ซี อี เราคุยไปตอนนี้มันถอยมาที่เส้น เอส เอ็ม เอ ยี่สิบ ก็คือว่าถ้ายืน เอส เอ็ม เอ ยี่สิบ ได้เราบอกว่าเราก็ก็เล่นได้แหละแต่ก็ไม่ได้เล่นไกลนะครับก็คือถ้ามันปิดแก็ป สิบเก้าจุดแปด คือจบแต่ถ้าต่ำกว่าเส้น ยี่สิบ ปุ๊บก็คือพอสำหรับ เค ที ซี ก็ประมาณนี้นะครับส่วน ที ยู ก็คุยไปแล้วนะครับว่า แถวเส้นสองร้อยอ่ะซื้อได้นะครับก็มองปรับตัวขึ้นสำหรับตัวของ ที ยู นะครับแต่ก็คง ไม่ได้มองขึ้นแรงนะครับก็แถวประมาณสิบสามบาทคงเป็นแนวต้านนะครับ มาดู NVIDIA บ้างนะครับก็วันนี้ก็ดีนะมีมีหุ้นแบบ หุ้นสหรัฐเนี่ยเข้ามาแทรกๆบ้างว่าหุ้นไทยผมหลายๆตัวผมก็ ตัวใหญ่ผมก็ไม่ไม่ค่อยอยากให้ไปไล่ตามละคืออาจจะใช้จังหวะนี้ไปสะสมพวกหุ้นใหญ่ในหุ้นสหรัฐก็ได้นะครับแต่ NVIDIA อาจจะไม่ใช่แนวรับนะครับเพราะว่า NVIDIA แนวรับมันแถวยี่สิบสองต้นๆส่วนแนวต้านมัน ยี่สิบสี่จุดสอง ยี่สิบสี่จุดสอง แถวนี้นะครับมัน ยี่สิบสามจุดห้า มันดูอยู่กลางๆกรอบมากกว่านะครับ ส่วนไทยคมนะไทยคมตอนนี้มันก็มันก็ช้าไปเยอะแล้วแหละนะครับเพราะว่า ตัวของไทยคมอ่ะก็ชนแถวสิบสองบาทก็เริ่มเป็นแนวต้านละนะครับก็โซนแนวรับคงแถวประมาณช่วง สิบจุดแปด ถึง สิบเอ็ด บาทมากกว่านะครับสำหรับตัวไทยคมก็คงต้องรอย่อแล้วล่ะนะครับ ส่วน ที แคป นะครับก็ทำ New High แต่ช่วงนี้กลุ่มแบงค์เนี่ยทำ New High แล้วไม่แนะนำไล่นะครับเพราะว่าอย่าง ที แคป ก็จะเห็นว่า รอบนี้ไม่ overbought ด้วยซ้ำนะครับไม่ overbought แปลว่ามันมันมีโอกาสจะทำ divergence นั่นเองนะครับคือกลุ่มแบงก์ตอนนี้ก็คือผมคิดว่าผมไม่เห็นตัวไล่เลยสำหรับกลุ่มแบงก์นะครับ โอเคเดี๋ยวขอสองตัวสุดท้ายนะครับเป็นตัว ฮาน่า นะครับ ฮาน่า คงคอมเมนต์คล้ายๆกับตัวของ เค ซี อี แหละนะครับก็เล่นเป็นกรอบนะครับก็คือกรอบล่างอ่ะ สิบเจ็ดนะครับส่วนกรอบบนก็ประมาณ สิบแปดจุดหนึ่ง สำหรับ ฮาน่า ตอนนี้ สิบเจ็ดจุดหก มันคือกลางนะครับกลางก็ อาจจะเล่นไม่ได้นะครับก็ช่วงนี้หลายๆตัวอาจจะเล่นไม่ได้นะเพราะราคามันค่อนข้างจะจะตึงนะครับส่วน พี อาร์ ไนน์ พี อาร์ ไนน์ เนี่ยตรงนี้ก็กลางๆเหมือนกันนะครับคือเรามองแนวต้านหลักยี่สิบสองแต่ซื้อตรงนี้ไปยี่สิบสองก็ไม่คุ้มนะครับเราต้องรอประมาณยี่สิบถึงจะซื้อได้สำหรับ พี อาร์ ไนน์ นะครับก็ สรุปนะครับก็ภาพตอนนี้นะครับ Set Index เนี่ยมันก็หลายๆตัวมันก็ตึงนะครับหุ้นใหญ่หาจังหวะเล่นยากมากนะครับคงต้องรอย่ออย่างเดียวแหละก็พยายามไปดูหุ้นกลางหุ้นเล็กนะครับจะเห็นหุ้นกลางหุ้นเล็กเป็นหุ้นที่ เบรกขึ้นมาได้นะครับดังนั้นเราก็อาจจะเน้นเล่นหุ้นกลางหุ้นเล็กแต่ว่าเตือนนิดนึงว่าหุ้นกลางหุ้นเล็กสภาพคล่องมันไม่ได้สูงมากนะครับเวลาเล่นก็ ใช้เม็ดเงินที่มันน้อยๆหน่อยนะครับอันนี้ก็จบประมาณเท่านี้นะครับเดี๋ยวค่อยเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีครับ
แฟนเพจหยวนต้าที่รับชมผ่านทาง YouTube อย่าลืมกดไลค์เพื่อให้กำลังใจพร้อมกับกดปุ่ม Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะคะ สำหรับแฟนเพจหยวนต้าที่รับชมผ่านทาง Facebook อย่าลืมกดไลค์และกดติดตาม เพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารสำคัญจากทางเรา และที่สำคัญอย่าลืมกดปุ่ม See First เพื่อรับการแจ้งเตือนนะคะ